บ่ได้แช่หว่านลงโลด
หว่านเลิ่งลงเลยปิด
หว่านลงแล้วก็เอาหญ้ามาปกเฟืองมาปก
โอ้เพิ่นว่าผมว่าอันนี้เดือนนึงได้ซ้ำนี่
อืม
แล้วเวลายายไปขายกับกำละห้าบาทที่เก่า
ห้าบาทคือเก่า
อ๋อกำละห้าบาทโอ
อืม้
บางในงามเพิ่นปลูกจักแปลงสี่แปลงห้าแปลง
สี่แปลงอยู่นี่
สี่แปลงนี่ยายผักหอมป้อมนี่สมมุติว่าเฮาขายเบิดนี่ได้หลายปานใดกะว่า
โอ้ยมันก็โลดบ่รู้บ่บ่คำนวณบ่ได้
กำ เออแต่ว่าก็เฮาก็ขายไปเรื่อยๆ
อา
กำละห้าบาทสิบบาท
ขายไปเรื่อยๆลกหย่อนเอา
อ๋อผักพี่บัดนี้ไปมาลงพี่บัดนี้ผักอันนี้ผักผักบุ้งบัดนี้
อืม อันนี้ผักบุ้ง
บุ้งหยังยายนี่
ผักบุ้งจีน
บุ้งกิน
อืม
อันนี้อายุหลายปานใดผักบุ้งกินเฮานี่
ผักบุ้งจีนนี่บ่โดนนี่
เขาว่ายี่สิบห้ามื้อก็ได้ผลผลิต
อืมประมาณนี้ล่ะประมาณนี้ล่ะ
แม่นบ่ยาย อืมยายก็กำละห้าบาทสิบบาท
กำละห้าบาทคือเก่า
ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนและก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพวันนี้ก็มาดูแปลงผักนี่ครับในช่วงฤดูหนาวก็มีการปลูกแปลงผักเคยมาหาคุณยายแล้ว <laughs> เอายายยายยายสวัสดียาย
สวัสดีค่ะ
คุณยายสวัสดีครับโอ้ยยังคือเก่าอยู่ยายปีนึงเขาก็มาหากันนะยายนะ
อืม จ้า
ยายเคยตาเด่นเพิ่นปลูกกันโอ๊ตเลี้ยงหมูป่าปีกายนี่มาเยี่ยมยายปีนี้ก็ยังมีคนจองเอาเด่นเป็นบ่ยาย
จ้า จ้าจองละ
จองข้ามปีเลยเออยายบ้านเฮาอยู่บ้านไหนยายนี่
อยู่บ้านฝั่งแดง
บ้านฟังแดงตำบล
ตำบลไฮยอง
ให้ยอง
จ้า
อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร
จ้า
ยายปลูกผักเห็นบ่
จ้า
ปลูกนี่ปีนี้ก็ปลูกคือเก่า
ปลูกคือเก่า
ยายไปขายใส่ยาย
ไปขายตลาดคลองถม
ตลาดคลองถมน้ำบ้านเฮานี่บ่
จ้า
มื้อละเท่าใดกาวาเฮาสมมุติยามเฮาไปขายได้
ก็สี่ห้าร้อยคือเก่าหั่น
มื้อนึงนี่บ่ยายคันเฮาเก็บผักเดี๋ยวไปขายน้ำตลาดนี่ได้โลดสี่ห้าร้อย
จ้า จ้า
เออเขาซะยายปลูกผักหยังแหน่เอาเบิ่งนำกันเฮาย่างชม
อันนี้ผักกาดน้อย
นี่บ่ยายผักกาดน้อย
ผักกาดซอยผักกาดขาวน้อยนี่
ยายเอาเม็ดมันมาบ่ยาย
เอาเม็ดเม็ดของเจ้าของเอาไว้
อ๋อยายยายเอาไว้เป็นปีเฮาก็เอามาหว่านลงนี่เลย
จ้า
มันก็เกิดใหญ่ซ้ำนี่มันหลายปานใดยาย
หือ
หมายถึงว่าใหญ่ซ้ำนี่เฮาโดนปานใดที่เฮาปลูกเลยประมาณจักมื้อ
ห่วยบ่แม่นมันสิบห้ามื้อแล้วบ่
นี่สิบห้ามื้อแล้วได้ซ้ำนี่
อืม
บัดเฮาเอาเด็ดไปขายเฮาเฮ็ดจังไดเป็นกำบ่
เฮ็ดเป็นกำลกลก
กำละห้า
ลก
สิบบาทเอ
กลมละห้าบาท
อ กล่องหนึงกล่องหนึงที่ <laughs> สะสมไปเรื่อยๆ
เฮ็ดเป็นกำ
อืมออกกำลังกายพร้อมเวลารดน้ำยายเฮ็ดจังไดซั่น
จ้า ก็เครื่องแล้ว
อ๋อใส่ใส่เครื่อง
ใส่เครื่องหด
ใส่เครื่องหดขึ้นมาปั่นขึ้นมา
จ้า
อันนี้ผักหอมจังซั่นยายนี่
อันนี้สีหอมมันน้อยมันบ่ทันใหญ่พี่พี่
ผักชีหอมโอ้เบิ่งชีหอมมา
นานพี่ อันนี้สีลาว
แพง ผักชีลาวอันนี้
อืมอันนี้สีหอม
อันนี้ผักชี ปุ๋ยยายใส่ยังไงซั่นปุ๋ย
ปุ๋ยติ
ครับ
เอาใส่น้ำกวนใส่น้ำหด
สูตรใดยายใส่นะ
ฮะ
สูตรใดสูตรใด
สูตรสิบห้าสิบ
สูตรปุ๋ยสูตรสูตรเสมอบ่
สิบห้า
โอ้สูตรที่ผ่าเสมอโอ้มันเขียวงามกับใส่ขี้หมูยายด้วยเนี่ยเนาะ
อืม เออขี้หมูขี้หมู
อ
ท้องหลายขี้หมู
ืมแพงบ่ยายเวลาเราไปขายนี่
บ่
บ่
ก็ เดี๋ยวนี้มันถูกล่ะอันละหาคือเก่า
บ่อ๋อเป็นจังซั่น เวลาปลูกใหญ่ซ้ำนี่ยายปลูกโดนไปแล้วนี่ผมว่ามันปลูกยากได้ปลูกทางนี้
ก็บ่มันได้เป็นเดือนแล้วบ่
เริ่มต้นบ่เดือนนึงได้ซ้ำนี่
อือขอคือ
เวลาเขาปลูกได้ยายปลูกเฮาเฮาได้เอาเม็ดมันน่ะเฮาไปแช่น้ำก่อนบ่เลยจังได
บ่ บ่ได้แช่หว่านลงโลด
หว่านเลิ่งลงเลยปิด
หว่านลงแล้วก็เอา หญ้ามาปกเฟืองมาปก
โอ้เพราะว่าผมว่าอันนี้เดือนนึงได้ซ้ำนี่
อืม
แล้วเวลายายไปขายก็กำละห้าบาทที่เก่า
ห้าบาทคือเก่า
อ๋อกำละห้าบาทโอ้บางไหนงามเพิ่นปลูกจักแปลงสี่แปลงห้าแปลง
สี่แปลงอยู่นี่
สี่แปลงนี่ยายปักหอมป้อมนี่สมมุติว่าเขาขายเบิดนี่ได้หลายปานใดกะว่า กำ
โอ้ยมันก็หลุดบ่ฮู้ บ่บ่คำนวณบ่ได้
เออแต่ว่าก็เขาก็ขายไปเรื่อยๆ
อ่า
กำละห้าบาทสิบบาท
ขายไปเรื่อยๆลกหย่อนเอา
อ๋อผักพี่บัดนี้ไปมาลงพี่บัดนี้ ผักอันนี้ผักผักบุ้งบัดนี้
อืม อันนี้ผักบุ้ง
บุ้งหยังยายนี่
ผักบุ้งจีน
บุ้งกิน
อืม
อันนี้อายุหลายปานใดผักบุ้งกินเฮานี่
ผักบุ้งจีนนี่บ่โดนนี่
เขาว่ายี่สิบห้ามื้อก็ได้ผลผลิต
อืมประมาณนี้ล่ะประมาณนี้ล่ะ
แม่นบ่ยาย อืมยายก็กำละห้าบาทสิบบาท
กำละห้าบาทคือเก่าโลโลโลละสามบาท
อ๋อนี่ อันนี้เขาขายเป็นโลละ
อืม
โอ้นี่ยายยายเอาออกไปขายเอาได้เนาะ
ลกมื้อแลงก็ลกก็เบิดดอก
บ่ ซ้ำนี่เขาพอขายแล้ววันเถอะ
ขายละ
โอ้ยายขายกำละสิบบาทโลโลละสามบาท
โลละสาว
โอ้เดี๋ยวนี้เขาขายเป็นโลเลยเนาะโลหนึ่งมันได้หน่อยๆเองเด้ นั่นมายายพอดีบ่กำซ้ำใด
โลก็ประมาณนี้ล่ะ
กำนี่นี่นี่สามบาทอ๋อประมาณนี้ตี โอ้ฟังนู่นเดี๋ยวยายฟังนั่นผักอีตู ถือกน้ำ
อืม
ถือกแดดเนี่ยก็อยากเหี่ยวได้เนาะยายเนาะมันแดดร้อนเนาะยามเที่ยง
ห้วยฮอดแต่ปลูกฮอดแต่ปลูกมือว่านนี้ตัวนี้
อ๋อนี่ นี่หัวตะปลูกนี่ผักอีตู
จ้า ไอ้ตู
ปลูกยากป่ะยาย
ยาก เฮ็ดยาก
อีตูนี่เฮ็ดยากมันบ่
แต่กี้ง่ายอยู่เดี๋ยวนี้ยาก
อ๋อ ฟังพุ่นเป็นอีหยังจัน
ผักหอมอันนั้นหอม
ฟังฟังนี่เป็นผักหอม
หอม
หอม กระเทียมกระปลูกบ่ทันได้ปลูก
บ่หอม
อ๋ออีตูอันนี้อีตูยายปลูกงามอยู่เด้
อืม
นี่ได้จัก
อันนี้ก้า เบี้ยก้ามันอันนี้
นี่อีตูกะกำละห้าบาทสิบบาทคือเก่า
อืม ห้าบาท
เออผักหอมฟังนี่ก็มี
อันนี้ก็ผักกาดน้อยนั่นละ
ยาย หดน้ำยายหดจังไหน
ก็ หดเอา
ยามมื้อแลง
เอาเครื่องหดนั่นแหละ
เครื่องหดหมายถึงว่ายามยามเช้ายามมื้อแลง
จ้า
เออยายบุตรครับอยู่บ้าน นี่แหละอยู่แถวบางโคนบ้านให้ยองตำบลให้ยอง
อืม
มองนี่นะสานี่ยายก็เลี้ยงปลา
บ้านฟังแดง บ่ได้เลี้ยงสานี่เลี้ยงสาพุ่น
เดี๋ยวนี้ปีนี้ไม่ได้เลี้ยง โอ้สาเทิงพุ่น
สาพุ่น
ฟังพุ่นยายก็ปลูกผักคือกันนั่นบ่แถวนั้น
ปลูกแม่น
ผักอย่างแน่ที่ยายฟังปลูก
ก็ผักอีตูกับผักชีลาว
โอ้ เฮาเฮาย่างไปเบิ่งเทิงๆพุ่นยายแปลงเทิงพุ่นยายปลูกหยัง
ปลูกบักเขือเทศ
บักเขือเทศ
บักเขือเทศ บักเขือเทศ บักใส่ตำบักหุ่ง
โอ้เบิ่งพื้นที่ยายครับงามงาม ยายเพิ่นออกกำลังกายด้วยการปลูกผักนี่แหล้วนะยายเนาะ ได้มื้อละสามสี่ร้อยสบายเลย
จ้า จ้า
อืมเบิ่งเบิ่งมะเขือเทศกันพุ่น เพิ่นปั้นน้ำขึ้นไปโฮดบ่ยายนี่
จ้า
โอ้เครื่องปั้นน้ำเก่าของสิปั้นขึ้นเลย
อ้อเครื่องปั้นน้ำน้อย
อื มอืมอืมอืม เอา
อันนี้บักทั่ว
ไปไปเบิ่งใกล้ๆฟังนี่ปลูกบักทั่ว
จ้า
โอ
อันนั้นจังแม่นบักเขือเทศอ่ะนะ
้ อืมอืมอืม ตาเด่นประเทศดารานั่นโอ้ตาเด่นเราเห็นอยู่พุ่นย่าระวังคอยยางอันนี้เบิ่งพื้นที่ ครับ อ่านเอาเอาสวัสดีตาเด่นกันตาเด่นสวัสดีครับ ครับโอ้ ครับก็ได้ อันนี้คือปลูกบักทั่ว
ครับผมกำลังว่างอันนั้นว่างข้างมัน
เอ อยายเป็นคนดูแลอีกเทื่อนึง
ครับ
ปลูกยากว่าตาเด่นอันอันนี้เรื่องอันปลูกกันดีนะ
บ่ได้ยากปานใดเด้อ
บักทั่วนี่อืม
ง่ายอยู่เฮาก็เฮ็ดข้างแล้วก็ฝังหลักแล้วก็
ครับ
เฮ็ดข้างมันนี่
ครับ
เอาตะข่ายมาว่าง
เออ ว่างไปจังซี่
ว่าง ของ สองแถวนี่คู่หนึ่งสองแถวนี่ก็
ครับ
เป็นเป็นเป็นแผงหนึ่งแผงหนึ่งของตะไคร่
อ๋อ เออ
ทางนั้นมันก็ขึ้นมา
เออ
หาตะไคร่ทางเดียว
เออนั่น
หาตะไคร่ มันก็ขึ้นมามันก็อยู่ระดับนี้
อืม ครับครับ
ระดับหัวเฮานี่
อืมปลูกปลูกหลายปานใดแล้วนี่พื้นที่นี่
พื้นที่ก็
ปลูกบักทั่วนี่
นี่นี่ นี่คือก็บ่หลายหรอกนี่ก็สิบ่บ่ได้เฮ็ด
บ่แม่นหก
ของงาน
หกคู่
ไปใหญ่ ฮะ
ปลูกหกคู่
ปลูกหกคู่
หกคู่นี่มันสองแถว คู่ละสองแถว
โอ้ เบิ่งยายไปเบิ่งยายพายายพระชมเอาตะเด่นทำโอ้ออกกำลังกายดีเนาะตะเด่นเนาะ สุดยอดเลยยายมาปลูกบักทั่วครับ หกคู่ว่าที่ยาย
จ้า หกคู่คู่
บักทั่ว
คู่ละสองแถว
นี่โอ้ยพอมันดูเนาะ
อืม
เออนี่แหละเดี๋ยวจะมาอีกเทื่อนึงจะมาเก็บบักทั่วน้ำยายโอ้เด็ดปลูก
เออเออ เออ
ผู้เฮ็ดข้างเวลาเฮ็ดข้างเฮ็ดจังซี่บ่ยาย
จ้า
อืมเพิ่นปลูกบักทั่ว
มันมีอันนั้นตัวมันมีตะข่ายอยู่ตัว
บ่ตะข่ายใส่บ่ยาย
ตะข่ายมาใส่ตัวนี้
อืมนี่ปลูกแต่ยาวเอายายบ่ย่างไปมันแฉะเฮาย่างขึ้นไปเทิงไปหาบักเล่นหมดไปนี่ยายขามาพี่อ๋อนี่บักเล่น
อืม
ยายก็ปลูกบัก
อันนี้ก็แซะคือกันนี่ล่ะ
บ่เป็นหยังบ่ลงไป
เอาน้ำ
นี่บักเล่นบักเล่นใส่ลายปานใดยาย
เอาน้ำ ฮะ
บักเล่นนี่เฮาใส่ลายปานใด
ใส่หยัง
ใส่เม็ดใส่หยังลงใส่แถวเนาะบ่ต้องบ่งก่อนบ่เฮาจังได๋
โอ้ บงบงก่อน
โอ้บ่ง
เฮากล้ากล้าใส่อันนั้นกล้าใส่แปลงบัดนี้ก็ไปลกมา
กะ ครับ
ลกมาปลูก
อ่า
อืม
ลกมาปลูกใส่
ลกมาปลูกใส่แปลงนี่แหละ
นี่พื้นที่
กล้าใส่แปลงแล้วก็ลกมาหลุมละต้น
ปกติ บ่
จ้ะ
ยายได้พันธุ์มาแต่ไส
พันธุ์มันติ
ครับ
พันธุ์มันก็เอาไว้ปีกาย
อ๋อเอาไว้ปีกายนี่
เออ
อืม
บีบบีบคั้นเอาในมัน
อ๋อเฮ็ดเองเอาเม็ดของเจ้าของเอง
จ้า
ปกติยามมันใหญ่มันป่านใดมันจะได้เป็นหน่วยบัดใหญ่
ห่วย
โดนมาได้
มันก็บ่แม่นเดือน
หื เดือนบ่ใหญ่
เดือนอีกเดือนนี้ละ
อ๋อประมาณ
ก็มันสองเดือนสามเดือนพุ่นแหล้ว
บ่กะว่าเขาจัง
ตั้งแต่ นับเอาลงเอาลงดิน
เออเออเอออ๋อ
เออ เอาลงดินแล้วแล้วก็
เขาขายโลเท่าไหร่ยายบักเล่น
เดี๋ยวนี้
ครับ
ห้อยรถบ่ได้ถามเขาจักเทื่อ
เอ อแต่ว่าก็ได้โลยี่สิบบาทสามสิบบาทได้อยู่
ได้อยู่ประมาณนี้ล่ะ
คุณครับพื้นที่เพิ่นงามๆเพิ่นปลูกอันนี้ก็เริ่มต้นใหม่เดี๋ยวช่วงมันออกบักหน่วยผมจะมาอีกทีนึงยาย
จ้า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 
นี่ครับสุดยอดเลยครับเพิ่นยายเพิ่นปลูกบักบักทั่วบักทั่วฝักยาว
อืม
ฝั่งนี่เพิ่นบักเล่นเออฟังคุณปลูกผักสวนครัวเอายายว่ากวนหลายแล้วเอายายขอบคุณหลายๆยายยาย
อืม จ้า
เอาขอบคุณมากๆยายขอบคุณหลายๆขอบคุณครับคุณยายอยู่บ้านนี่ก่อนเหรอ
ขอบคุณค่ะ บ้านฟังแดง
อ่าตำบล
ไฮยอง
อำเภอ
อำเภอพังโคน
จังหวัด
จังหวัดสกลนคร
อ่าซื้อยายซื้อวางได้ซื้ออีหลี
บุตรศรีนี่ล่ะ
ยายบุตรศรีกับตาเด่นอ่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นปลูกหลายอย่างเพิ่นเลี้ยงหมูป่าพร้อมเด้สุดยอดเอายายขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆขอบคุณมากขอบคุณครับ
ค่ะ จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับมาอยู่คุณยายเพิ่นปลูกถั่วฝักยาวปลูกมะเขือเทศแล้วก็ปลูกผักสวนครัวสุดยอดครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับนี่ครับวิถีเกษตรปลูกถั่วฝักยาวปลูกพืชผักสวนครัวมะเขือเทศราคาดีครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับสุดยอดอย่าลืมกดติดตามครับสวัสดีครับ